ความดันแล้วก็หัวใจโต
มีเบาหวานด้วยไหมเนี่ย
ตอนนี้ ไม่ค่ะ ตอนนี้คุณหมอว่าให้กลับบ้านไปได้
Wait and see
แต่คือทานไปแล้วสามวัน
อืม
จากที่จำใครไม่ได้
อืม
ตอนนี้จำได้พูดได้สองวันแรกนะคะ แต่วันที่สามรู้สึกว่าจะนอนแบบเฉย
อ่า ไม่เป็นไรให้แกนอนไป
ค่ะ
อ่าเพราะว่าช่วงอาทิตย์แรกสองอาทิตย์แรกเนี่ยมันจะมีการคือมันจะเพลีย
อ๋อค่ะ
ประการกิน cernitin เนี่ยจะในที่สองอาทิตย์แรกมันจะเพลียเพราะมันจะทำให้ไปการไปสร้างเส้นเลือดฝอยใหม่ขึ้นมาไปสร้างไอไปดึงออกซิเจนตามส่วนต่างๆร่างกายมาสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาบางทีการปวดเมื่อยอยากจะนอนอยากจะพักผ่อนต้องพักผ่อนนะ
อ๋อ
ถ้าไม่นอนไม่พักผ่อนนะมันจะเหนื่อยมาก
อ๋อค่ะ
นะครับน่าดี
คือตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยคุณหมอให้กลับบ้านไปได้เลย บอกว่าเซลล์มะเร็งกระจายแบบเยอะแล้ว
คือคือเขา wait and see แล้วไงคือปล่อยให้ตายแล้ว
อ๋อ
ไม่มีทางอื่นแล้วครับ
ค่ะ
อันนี้ดีที่สุดเนี่ยโชคดีมากที่ให้ให้แกได้รับประทาน
อ๋อ
อย่างน้อย
ต้องให้ทานต่อเนื่องใช่ไหมคะ
นะครับ ทานต่อเนื่องไปทานต่อเนื่องไปอย่าให้หยุดนะเนี่ยคือวิธีที่ดีที่สุดและที่จะช่วยแกได้
ค่ะ ตอนนี้คือทานเซตมะเร็งอย่างเดียว
ในบั้นปลายชีวิต
ทานนี่ต้องทานแบบอัดเลยไหมคะคุณหมอ
สามเอ่อตอนนี้ให้ทานยังไง
ตามเวลา
ก็คือสามเวลาค่ะ
สามเวลา
เวลาละสอง
ครั้งละสองเม็ด
ค่ะ
สามเวลาเอาอาทิตย์แรก
ค่ะ
อาทิตย์ต่อไปให้เหลือเม็ดเดียว
ค่ะ
เช้าเย็น
เช้าเย็นใช่ไหม
อ่านั่นแค่อาทิตย์แรกพออาทิตย์ต่อไปให้เหลือเช้าเย็นแค่นั้นแหละ
ค่ะ ตอนนี้คอเลนนี่ไม่ต้อง